ของพี่เนี่ยครับในฐานะประธานชุมชนเนี่ยเวลาเราเจอผู้เอางี้ดีกว่า เราต้องทำไมเราต้องมาตรวจอะไรแบบนี้ก่อนนะครับอันนี้ใครบอกให้เรามาตรวจอะไรแบบนี้แล้วตรวจแล้วถ้าเจอแล้วไปไหนต่อ
คือทางคุณหมอโรงพยาบาลรามาเขามาเปิดศูนย์ให้เราแล้วมาส
อืม
อนวิธีตรวจ ใช้เครื่องตรวจอันนี้จะดีประสิทธิภาพประมาณ 96% ซึ่งรู้ผลแน่นอน
อืม
ติดไม่ติดนี้เราเขาสอนให้เรามาสอนครั้งเดียวพวกเราจะเป็นกันหมดเพราะ ทำด้วยตนเองก่อน ทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดแยงเข้าไปประมาณ1 นิ้วลงไปในจมูกเนี่ยเงยหน้าแล้วแยงเข้าไป คือเราเรียนรู้มาจากอาจารย์พยาบาลโรงพยาบาลรามาหมอกุ๊ก
อืม
เขาจะเป็นอาจารย์ด้วย อันนี้ช่วงนี้19ชุมชนเป็นหมดแล้วทุกคน
อืม
ประธานชุมชนรองประธานอะไรเขาสอนหมดแล้ว
อืม
แล้วเชิงรุกนี่ตอนนี้บ้านไหนอย่างตอนนี้เราอยู่ชุมชนคลองส้มป่อยซอย2เนี่ย บ้านนี้บ้านเดียวที่ยังไม่ติดเชื้อนอกนั้นรอบบ้านก็ติดเชื้อหมดแล้ว300กว่าคน
อืม
เดี๋ยวบ้านของคุณไก่เนี่ยเขายังไม่ติดเราก็โชคดีที่เขาอยู่ เราก็เลยมาขอทำเทสของเขาเนี่ย
อืม
เขาก็โชคดีเขาไม่ติด
ไม่ติดจริงเหรอครับ
มีขีดเดียว
อ๋อขีดเดียว
เนี่ยอันนี้คือไม่ติดแล้วมันวิ่งไปชนแล้วมันก็ดูแล้วมันแค่ ขีดเดียวคือไม่ติดแต่รอบบ้านเขาติดหมดแล้ว
ถ้าติดแล้วไปไหนฮะถ้าติดแล้วต้องอะไร
ติดแล้วไปอยู่ศูนย์พักคอยครับ
ถ้าขึ้น2 ขีด
ขึ้น2 ขีดจะไปอยู่ไปสวอปอีกทีหนึ่งสวอปใหญ่ในศูนย์พักคอย
อืม
ในศูนย์พักคอยก็ถ้าติดแล้วก็
ผล PCR
จะอยู่ที่นั่นเลย
อืม
อยู่ที่นั่นประมาณ14 วันก็หาย
อืม
ส่วนใหญ่ที่เราอยู่ในศูนย์พักคอยเนี่ย ของเราหายหมดเลย หายไป 100 กว่าคนแล้ว
แล้ว ในชุมชนที่ฉีดวัคซีนไปเยอะยังอะครับที่ว่าติดกันอะ
ก็
ก่อนหน้านั้นยังไม่ได้ฉีดเหรอครับ
ฉีดวัคซีนยางไก่
แม่ฉีดแล้ว
ฉีดแล้ว
อ๋อเออพี่
รออยู่แม่ฉีดไปแล้ว
อย่างวันนี้ชุมชนพี่หลิวแดงบุหงาครับทางชุมชนมีมาตรการในการฉีดวัคซีนครบหมดทั้งชุมชนหรือยังครับ
ฉีดครบหมดเลยทั้งคนต่างชาติด้วยเราจับไปฉีดเราให้เขาไปฉีดกับเราด้วยเลยเพราะว่า
อันนี้เพิ่งฉีดเหรอพี่ทำไมมันติดอ่ะก่อนหน้านั้น
ฉีด ก่อนหน้านั้นก็มีติดน้อยนะของผม
โดยที่รามาเข้ามาดูแลให้ใช่ไหมครับในการพาคนในชุมชนไปเลือกฉีดวัคซีนใช่ไหมครับ
เข้ามาดูใช่ จะมีโรงพยาบาลรามากับเขตราชทีวีสองอันนี้เขาช่วยกัน คืออันไหนที่เป็นต่างชาติก็โรงพยาบาลรามาจะรับไป รับไปฉีดด้วยคนไทยด้วยและต่างชาติด้วยคือพยายามสกรีนให้หมดเลยทุกบ้านจะต้องได้ฉีดหมด
อืม
แล้วตอนนี้ได้ข่าวรามาก็เข้ามาดูแลชุมชนคลองส้มปล่อยเหมือนกันที่
อันเนี้ย ของส้มปล่อยด้วย
เอาคนในคลองส้มปล่อยที่ยังไม่ได้ฉีดออกไปฉีดเหมือนกันเพราะชุมชนคลองส้มปล่อยเนี่ยเข้ามาหลังจาก9 ก็ยังอยู่ใน9ชุมชน
อยู่ใน9ชุมชนแรก
แต่ยังไม่ได้อยู่ในแขวงทุ่งพญาไทตอนแรกรามาก็มารับคนอย่างเงี้ยไปฉีดเหมือนกัน
ใช่ ซับคือ เรามาเขาช่วยด้วยแล้วผอ.เขตราชเทวีเขาเห็นว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้ศูนย์
อืม
เทคนิคเจ้าพระยาเนี่ยก็เลยเอาทางนี้เข้าไปด้วยรวมเป็น9ทีแรกเขาจะเอาแฝงทุ่งอย่างเดียวแฝงทุ่งพญาไทอันนี้แฝงถนนเพชรบุรี
ครับ ครับแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าเปิดรับทั้งเขตราชเทวีแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ตอนนี้ก็เลยเอาเข้าไปเลย ตอนนี้เปิดทั้งหมด19ชุมชนแล้วที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีก2ชุมชน
อืม
มีหมอเหลงกับ บุญลมไซที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับเขตเราก็รับหมด
ครับ
อืม
แล้วก็ด้วย จิตใจของชุมชน9ชุมชนที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย คนที่ไม่ได้ขึ้นกับชุมชน
ยินดีครับพวกเรายินดีที่จะรับ
ยินดีเพราะว่าให้มาบอกประธานชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ย ส่งรายชื่อเข้าศูนย์พักคอยที่เคยไปตรวจกันที่อื่นมาแล้วเนี่ยแล้วติดเชื้อเนี่ยแล้วไปไม่ได้เนี่ยมาส่งเราก็ รับเข้าหมดเลย
อืม
พี่หลิวครับแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าทางสำนักงานเขตราชเทวีเข้ามาดูแลคนที่อยู่นอกพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ
เราไม่เว้นเลย ใช่ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่ง
โดยใช้ เขตราชเทวี รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ในเขตราชเทวีครับทางสำนักงานเขตราชเทวีก็จะมีการนำส่งผู้ป่วยเหมือน
นำส่งผู้ป่วยเหมือนกันทำเหมือนกับชุมชนเหมือนกันคือให้สิทธิ์เพราะว่า ของผอ.ทวีพร ของเขตราชเทวีผอ.เนี่ยแกเข้ามาดูตั้งแต่ทีแรกแล้วแต่นี้แกไม่รู้ว่า พวกเราทำงานกันยังไงอยู่ๆก็เดินเข้ามาตรวจลูกน้องไม่ใช่ตรวจแล้วติดเชื้อแล้วเอาเดินเข้ามาไอ้ลูกน้องก็บอกนึกว่าลูกพี่รู้กัน แล้วก็คุณหมอบอกอ้าวติดแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว มีห้องพิเศษให้ แล้วก็ตรวจอีกทีหนึ่ง
และส่วนมากที่น่าสงสารก็จะเป็นว่าพวกพนักงานพวกรักษากันอย่างเงี้ยบางครั้งเขาไปจับขยะนี่อร่อยเขาที่แบบชาวบ้านน่ะทิ้งกันไม่ถูกสุขลักษณะครับ
คือ คือตอนนี้ฝ่ายรักษาของเขตราชเทวีที่เข้ามาชุดแรก13คนหายหมดแล้ว
อืม
ว่าแล้วมีวันนี้เข้ามาอีก5คน
อืม
ฝ่ายรักษานะ ไอ้ชุดแรกเนี่ยหายไปแล้วกลับมาทำงานได้หมดแล้ว
อืม
แล้วไอ้ชุดใหม่วันนี้เข้ามาอีก5ของเขตราชเทวีเขตราชเทวีตอนนี้เขา
อืม
ได้สิทธิ์แล้ว
พนักงานรักษาความสะอาดอะนะครับ
ครับ
ใช่ครับน่าสงสารมากนะครับเป็นรับเป็นด่านหน้าด้วย
ชุดนี้จะติด 40 กว่าคน ชุดฝ่ายรักษาเนี่ยติด
อืม
40กว่า 42คน
ที่ พี่อ๋อยคิดว่าตอนที่มันเอ้ยพี่หลิวคิดว่าพี่หลิวคิดว่าตอนที่มันติดแรกๆเยอะๆคิดว่ามันติดจากอะไรทำไมตรงนี้มันติดกันเยอะ
พี่หลิวครับพี่หลิว
คือที่ผมดูนะ ที่ผมไปออกบูธไปออก ศูนย์กับหมอเนี่ยไปตรวจสวาบกับหมอเนี่ย ผมคิดว่าความสกปรกด้วยนะ
อืมคนมันอยู่กันเยอะด้วยใช่ไหมฮะมันแออัด
ฮะคนความสกปรกคนที่มาตรวจเนี่ยบางทีเราดูเรามองว่าไอ้พวกนี้ติดแน่
อืม
แต่คนที่สะอาดเดินเข้ามานี่ไม่ติดเลยอ่ะ
อืม
แต่พวกมอซอหรือสกปรกเนี่ยนะ ไม่รอด
อื
ติดหมด บางทีก็เดินมา5 คนเรามองไอ้นี่แม่ลูกนี่ รักษาความสะอาดนี่แล้วก็ ให้แล้วเราตรวจอย่างนี้ปั๊บเรารู้เลยเขาไม่ติด
อืม
แต่ไอ้5อีก3 คนเนี่ยที่สกปรกนี่นะ รอดไม่รอดหรอกเสร็จหมดเลย2 ขีด 2 ขีดความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เรื่องสำคัญมากแล้ว
ส่วนมากที่เรื่องสำคัญที่หมอบอกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหารร่วมกัน
เขาอยู่เป็นครอบครัวใช่ไหมฮะ
เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ครับเป็นการที่ทำให้ติดเชื้อได้ง่ายที่สุดและอีกสำคัญอีกข้อหนึ่งการใช้ห้องน้ำร่วมกัน
ใช่ คืออัน
ครับ
นี้คือเป็นหลักอยู่แล้ว คือคุณหมอเขาสอนเราอะเขาอย่าไอจาม
อืม
เรา ยังไงก็ได้เราจะช่วยเขายังไงอย่าให้เขาไอใส่เราจามใส่เรา
อืม
แล้วอย่าไปใช้ของร่วมไอ้ห้องน้ำร่วมกับเขาสามอย่าง
อืม
สามอย่างนี้ผมก็ทำมา3 อย่างผมก็ไม่รอดมาตลอด
อืมครับครับ
ครับ
รอดมา8 เดือนแล้วเนี่ยช่วยคุณหมอเนี่ยเราก็รอด
อืม
แต่ก่อน